ร้านอาหารยินดีต้อนรับ ต้อนรับเลย ต้องต้อนรับนะ
มาครับ เรามาเที่ยวตาดตายิกเสือ
เบิ่งนอก
ทางลาวเขาจะเรียกว่า ตาดขยิกเสือ
ตาดขยิกเสือ
เขาก็ขับรถจักรเนาะ รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาหลาย
ส่วนนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็จะมาจอดด้าน
รถใหญ่จอดอยู่ข้างนอก ลานจอดรถข้างนอก
ตกรังผึ้ง
น้ำตกรังผึ้ง
รังผึ้ง โอ้ สวย
น้ำตกที่เราจะไปก็คือน้ำตกรังผึ้งนะครับ
น้ำตกผึ้งน้อย
ผึ้งน้อย
โอ้ นี่ทางลง
ก็จะมีแผนที่แนะนำท่องเที่ยวโซนต่างๆ นะครับ รวมทั้งแคมปิ้ง
หม่องใดเฮาสิไป
เฮาอยู่หม่องใด มันมีแคมปิ้งด้วยเด้
พอได้พิกัดการท่องเที่ยวแล้ว เราก็ไปกันเลย
อันนี้ทางไปตาดหยังเนาะ
มีถามกันว่าทางไปน้ำตกอะไรกันบ้างครับ
เอ้ย ตาด บ่แม่นฮัง เอ้ย หยังเกาะ ฮังผึ้งวะ
มีตาดฮังผึ้งแน่
อาจจะเป็นตาดฮังผึ้งนะ
จากจุดนี้ไปก็จะมีป้ายบอกทางไปอีกหลายน้ำตกนะครับ ทางเดินช่วงแรกมันก็จะเป็นสโลปทางดินลงไปนะครับ
มีหลายบ่อน
ถือว่ายังไม่ชันมากครับ เดินลงไปหน่อยมันก็จะเป็นทางราบนะครับ เราก็มีสวนกับนักท่องเที่ยวบ้างกลุ่มเล็กๆ นะครับ แต่พอเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพื่อนๆ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวจะมีมากลุ่มใหญ่ขึ้น
แต่ว่ารองเท้านี่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวเลย
มื้อนี้วันเสาร์ครับ หยุดยาวของไทย นักท่องเที่ยวมาทั้งไทยทั้งลาวครับ
มาถึงจุดนี้ก็สังเกตดูแล้วครับ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะครับ
เริ่มซาลงแล้วเด้
เป็นวันหยุดยาวด้วย
กายพร้อมบ่พอใจต้องพร้อมนะครับ เบิ่งทางลงนี่เด้อ ปะโธ่
โอ้ ทางสั้นเติบ
จากจุดนี้ไปนะครับ จะเป็นทางลงที่แบบเป็นบันไดชันไปเรื่อยๆ นะครับ แนะนำว่าร่างกายต้องพร้อมจริงๆ ครับ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อครับเด้อ ลงไปอีกเลิกเด้อ
ติดตาม EP ต่อไปกันครับ